สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะฮะชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยแล้วก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสำหรับในหวยลาวที่ออกในวันพุธนะนะครับในงวดที่แล้ววันจันทร์นะวันจันทร์ไม่เข้าอีกแล้วนะ2จันทร์ติดๆแล้วนะครับที่จับคู่ให้ไม่เข้านะครับแล้วก็ไม่มีในที่ในนะครับ7 7 4แล้วก็80นะแต่มา84นะ นะฮะใกล้เคียงนะครับก็เลขวิ่งนี่มันก็เข้าดีอยู่เนาะ3กับ4 3กับ4นี่ชนกัน2สูตร นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นในเลขที่ออกเลขเรียงนะในครั้งก่อนมักจะมีในที่ใน6 8 2นะก็มา8ด้วยเนาะนะครับเนาะอ่ะนะฮะก็นะครับเดี๋ยววันจันทร์ถัดไปเดี๋ยวมาปรับสูตรใหม่แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่เข้ามานะครับ2จันทร์แล้วมาดูในหวยในวันพุธนะครับสูตรหวยในวันพุธใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะพุธที่แล้วไปตัด52ออกเนาะเนี่ยมันชนกัน นะครับไปตัดออกนะ ผลที่ออกนี่ในพุธที่ 15เนาะออกไปในที่ใน52 52 91 52นะ เนี่ย50 51 53 54นะไปตัด2ออกเพราะว่า ส่วนมากมันชนกันในตรงเนี้ยมันไม่ค่อยออกนะแต่ก็ไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกนะครับในสูตรมาดูในล่าสุดแล้วกันนะสำหรับในหวยวันพุธใช้ได้เฉพาะในวันพุธเนาะ นะครับ ก็พุธล่าสุดเป็นพุธที่22นะฮะ ตุลาคม2568มาดูในสูตรแรกกันก่อนงวดที่แล้วที่ผมเน้นให้5ก็มาในที่ใน5นะฮะใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็กินดีด้วยนะครับสูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2ตัว ใช้มาหลายพุธแล้วนะ2ตัวมา1ตัว นี่ล่าสุดก็อาจจะมีหลุดบ้าง2งวดติดนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยมันก็เข้านะเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวในล่าสุดนะครับมาดูแล้วกันนะครับก็พุธที่แล้วเนาะเอาไปที่ใน52 9152แล้วก็มาในที่ในวิ่ง5นะฮะรูด5ก็ไปในที่บนเนาะครั้งก่อนก็4ก็ไปบน แต่หลังๆนี่ก็ มาที่หลัก10เนาะ มาที่หลัก13พุธแล้วนะฮะก็ล่าสุดอ่ะเน้นหลัก10แล้วกันนะครับสลับวิ่งเลขวิ่งเด่น2ตัวนี้นะครับสูตรก็คือจะนำนะครับในที่ในหลัก1,110จะบวกกัน งวดก่อน9บวกกันกับ3เป็น12 2บวกกับ4เป็น6ลดแต้มไปเป็น5ล่าสุด9บวกกันกับ1เป็น0นะฮะก็บวก5ได้5ลดแต้มไปก็จะเป็น4 4กับ5นะฮะ ล่าสุดได้4ได้5นะครับ ผมว่า5เนาะ5น่าจะมีอีกนะงวดนี้นะฮะ มันมาอีกได้ไหม2พุธติดติด5แต่ช่วงหลังก็มี4มี5เนาะ เนี่ย4 5มา1 2 3 4 5 5พุธแล้วเนาะเดือน4เดือน5นะครับ เอ๊ะมันมา4มา5สลับกันหรือเปล่าเนาะ แต่5มันมา3พุธติดติดนะ อ่ะ4กับ5นั่นแหละไม่4ก็5ไม่5ก็4นั่นแหละ นะครับลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับส่วนในอีกสูตรหนึ่งนะฮะงวดที่แล้วนี่2ชุดนี้ หากระดาษไม่เจอเนาะ สูตรพุธ304นะ หากระดาษไม่เจอเอาแผ่นใหม่นี่แหละนะครับ งวดที่แล้วนี่เป็นวันที่15 15เป็น5 2 5 2 9 1 5 2นะ ก็สูตรนี้ก็คือนะฮะในชุดแรกก็จะนำเลขคงที่7เนี่ยจะไปบวกกันกับในหลักหมื่น7บวกกับ2เป็น9ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำ9บวกกับในหลัก10 9บวกกับ5เป็น14เพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับ8 9 0 3 4 5นะครับ8 9 0แล้วก็3 4 5นะครับ เนี่ยก็จะได้นะครับสลับไปที่ใน2ชุดนี้เนี่ย ล่าสุดตรงนี้มันก็จับคู่กันก็ได้เนาะ จับคู่กันใน2สูตรนี้แล้วกันเพราะว่า4กับ5มันก็มีอยู่ในสูตรนี้ นะครับ อันนี้มาในหลัก10เนาะเน้นชุดนี้เป็นหลัก10แล้วกันนะก็จะได้ในที่ใน3 3 8 3 9 3 0 4 8 4 9 4 0 5 8 5 9แล้วก็50นะครับ ก็ถ้าย้อนไปในงวดที่แล้ว นะพุธก่อนหน้า มี5มี2อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเลขเนี่ยมันก็ออกคล้ายๆกันแหละนะครับ3116มี5มี2มี2ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ มี2 โอเคได้แล้วนะฮะก็ครั้งก่อนมันมี2ในตำแหน่งตรงนี้เนาะ ในก่อนๆเนี่ยมันก็ออก มี2 3 2 4 2ถัดมาเป็น7 7 5 7 5 3 1 6 4แล้วก็มี5ไหม5ไม่มี มีแต่2นะ3 2 2 6 4 4 7 2 0 3 3เท่าที่ดูแล้วก็ เด่น3เนาะ เด่น3ก็น่าสนใจนะฮะเด่น3เด่น4เด่น7 3 4 7นะฮะ เนี่ยแหละนะก็ลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะนี่จะออกอยู่ในนี้ไหมนะครับก็ถ้าไปดูนะฮะในที่ในสูตรก่อนหน้านี้นะครับที่ลงไปให้นะครับก็จะเป็นในสูตร155สูตรนะครับ1กยนะฮะสูตร29กยนะครับเนี่ย ก็ถ้าจะให้ผมเน้นนะฮะในที่ใน4ชุดในงวดนี้นะครับดูที่มันชนกันมีไหมเนี่ย โอเคนะ4ชุดได้แล้วก็จะเป็นในที่ใน38นะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะฮะก็จะได้ในที่ใน58 68 6 7นะฮะ4ชุดเน้นให้แล้วนะครับก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับเนาะหรือท่านไหนนะครับชอบ ที่ผมนะครับอาจจะไม่ถูกใจที่ผมเน้นให้นะครับก็นำไปเลือกกันเลยนะครับสำหรับในล่าสุดเนาะสำหรับในหวยวันพุธนะฮะก็ขอให้โชคดีกับในหวยวันพุธแล้วกันนะครับนี่เลยนะที่สูตรนะแต่ที่แน่ก็4กับ5นะเน้น4เน้น5แล้วกัน นะครับเนาะ4ชุดเน้นให้แล้วนะครับเนาะก็อาจจะลองนำไปตรงนี้ไปสลับตำแหน่งกันก็ได้เท่าที่ดูแล้วมันมี3เนาะ3ในหลัก10นะฮะ เพราะว่าในงวดก่อนมันมี2ในตำแหน่ง ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่แหละเลขมันออกคล้ายๆกันนะฮะก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะหรอกนะครับขอให้โชคดีกับในหวยในวันพุธแล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ